เอายาวยาวกินข้าวกินข้าวกินข้าว
จั่งซี้ค่ะ ก็เลยบ่อยากร้องอีกเลยค่ะ
อืมเขายังไม่ร้องเพลงเลยค่ะ
ก็คือ
ที่ว่าเขา
แต่ง
ว่า
มาร้องเพลงที่ว่า
แม่ แม่ แม่หนูป่วยค่ะ แล้วก็พอดีเพิ่นเอิ้นไปร้องเพลง
เขาใส่ชุดคุ้นๆกับเพลงดูนะ
แม่หนูก็อยากให้เป็นนักร้องจั่งซี้น่ะค่ะ
แม่จ๋าเขาใส่ชุดคุ้นๆเหมือนเพลงดู
หนูบ่อยากไปเพราะว่าเพิ่นก็ยังป่วยอยู่ค่ะ
เพลงที่เขาแบบว่า
บ่มีผู้ใดดูแลพ่อก็บ่อยู่
ยิ้มนอนอ่ะ ที่เขาร้องเพลงนอน
เพิ่นไปนาจั่งซี้นะค่ะ
ยังไงนะ
มา
เพลงที่
อ่า ไปร้องแล้ว
ที่ว่าเขามาร้องเพลง
อ่า
หลายเพลงอ่ะที่เป็นผู้หญิงผมยาวหน้าตาแบบเก๋แต่เล่นได้หลายเพลงอ่ะ
มื้อนั้นก็ได้ทิปหลาย <laughs> ได้ทิปหลายค่ะแล้ว ตอนกลับมาพี่ พี่หนูก็โทรมาบอกว่าแม่ป่วยหนักในตอนนี้กำลังไปโรงบาล รถฉุกเฉินกำลังมาเอาแล้ว หนูก็บอกเพิ่นให้ฟ้าวพากลับค่ะ กลับไปก็ไปเรียนคือเก่าค่ะ บ่ได้ ไปเบิ่งเพิ่น เพราะว่าไปโรงเรียน บ่โดนก็มีพ่อก็โทรมาบอกว่าแม่เสียแล้ว เพราะว่าเพิ่นเข้าผ่าตัดเพิ่นเป็นเบาหวานค่ะ
ก็เลยทำให้ หยุดที่อยากจะร้องเพลงต่อเลย
ค่ะ หนูก็เลยบ่อยากร้องอีกเลยเพราะว่า
ทำอะไรอ่ะ
บ่มีโอกาสเห็นแม่อีกแล้ว
เก็บมองข้าวเร็ว